สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการเปิดไพ่ทำนายดวงตลอดชีวิตของคนเกิดวันอังคารนะคะ โดยมุ่งที่จะให้คนเกิดวันอังคารได้ดูเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เป็นการเตรียมการเพื่อที่จะทำให้อนาคตของคุณดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เต็มกำลังความสามารถที่คุณจะทำได้ คนเกิดวันอังคารแต่ละท่านค่ะ ย่อมมีชะตาชีวิตที่แตกต่างกันไปนะ การที่เรามาดูแนวโน้มที่มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับตัวเรา จะช่วยให้เรารับมือกับเรื่องราวต่างๆได้ดีขึ้นนะ เหมือนมีเข็มทิศนำทางอะนะคะ คุณอาจจะเดินไปตามเข็มทิศที่ชี้นำทางคุณ หรือคุณอาจจะตัดสินใจเดินไปในทิศทางที่แตกต่างกันออกไป ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ณตอนนั้น ยังไงก็ตามแต่ขอให้คนเกิดวันอังคารดูเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ โดยแม่หมอจะอ่านดวงของคนเกิดวันอังคารตามไพ่ที่เปิดขึ้นมาเท่านั้นนะ มาเริ่มกันเลยค่ะ แรกสุดตัวตนของคนเกิดวันอังคารก่อน คุณเป็นคนที่มีพลังสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นพลังการสร้างสรรค์ หรือพลังในการทำลายล้าง ความแข็งแกร่งนะคะ เป็นตัวตั้งเลยนะ คุณแกร่งทั้งกาย แกร่งทั้งใจค่ะ มีความกล้าหาญ เป็นนักสู้ผู้ไม่ชอบการพ่ายแพ้นะ คุณจะอดทนแล้วก็สู้จนถึงที่สุด จนกว่าจะได้รับชัยชนะนะ มีความเป็นคนที่แบบเออรักอิสระ รักการผจญภัย แต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันค่ะ โกรธง่าย ใจร้อน ไม่ค่อยฟังใคร ก็อาจจะเข้ากับคนยากหน่อยนะ ในดวงคุณต้องโยกย้ายถิ่นฐานบ่อยนะ เดี๋ยวย้าย เดี๋ยวย้ายนะ ไม่ว่าจะเป็นย้ายบ้านย้ายงานนะคะ เรียกว่าดวงชีพจรลงเท้าก็ว่าได้ ในชีวิตนะคะ คนเกิดวันอังคารจะต้องเผชิญหน้ากับการสูญเสีย การเปลี่ยนแปลงในชีวิตอยู่บ่อยครั้งนะ แต่ความเป็นนักสู้ของคุณ คุณก็เอาตัวรอดมาได้ทุกครั้งนะคะ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆเลยสำหรับคุณ เหตุการณ์ร้ายๆต่างๆที่เกิดขึ้นนะ คนเกิดวันอังคารผ่านมาได้ด้วยความเป็นตัวคุณส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งต้องบอกว่าดวงคุณเป็นดวงพระคุ้มครองค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองก็เลยทำให้แบบว่าแคล้วคลาดจากภัยจากอันตรายต่างๆมาได้จนทุกวันนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูวัยเด็กของคุณกันบ้าง วัยเด็กจริงๆถือเป็นช่วงเวลาที่มีความสุข มีความสบายใจนะคะนะครอบครัวดีได้รับความรักจากคนในครอบครัว ได้รับความรักจากคนรอบข้างนะจนกระทั่งมีการสูญเสียหรือมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในครอบครัวของคุณ แต่กระนั้นนะคะ ก็ เอ่อ ก็คนในครอบครัวนั่นแหละนะ พอมีการสูญเสียกับคนในครอบครัวที่เหลือก็ให้การสนับสนุนดูแลคุณอยู่ดีนะคะ ก็ถือว่าอ่ะโอเคละ ก็เอาตัวรอดมาได้ ทีนี้ช่วงวัยรุ่นค่ะ ช่วงวัยรุ่นคนเกิดวันอังคารถือเป็นช่วงที่คุณได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระ นะได้มีการเดินทางไปโน่นมานี่ได้ทำในสิ่งที่ตัวคุณรักนะคะเป็นช่วงที่มีความสุขเรียกได้ว่าน่าพอใจนะการเรียนนะคะในช่วงวัยรุ่นก็ถือว่าราบรื่นดีนะคือคือคุณเป็นคนเก่งอะเนาะคือไม่ว่ารอบตัวคุณมันจะมีปัญหาอะไรก็ตามแต่มันจะมีปัญหารอบตัวคุณปัญหาครอบครัวปัญหานู่นนี่นั่นแต่ตัวคุณเองคุณยังคงใช้ชีวิตในแบบที่คุณพอใจในแบบที่คุณมีความสุขนะสำหรับคนอื่นอาจจะมองว่าเออมันมันมันก็แปลกๆนะแต่คุณเองคุณว่าเออฉันชอบที่จะทำแบบนี้ฉันก็ทำนะโดยไม่สนใจแล้วมันมีปัญหาอะไรก็ตามแต่นะคะถ้าคุณมีความสุขที่จะทำอะไรคุณก็ทำนะคุณใช้ชีวิตอย่างอิสระเลยนะคะในช่วงเป็นวัยรุ่น ทีนี้มาถึงมามาถึงช่วงเรียนมหาวิทยาลัยนะบางท่านนะคะเรียนมหาวิทยาลัยนะบางท่านก็อาจจะเป็นช่วงของการเริ่มต้นการทำงานช่วงนี้ต้องบอกว่าตัวคนเกิดวันอังคารเองคุณก็มีความสุขนะแต่ความสุขของคุณมันก็มีความเหน็ดเหนื่อยด้วยมันเป็นช่วงที่เหนื่อยเป็นช่วงที่ต้องใช้ความอดทนค่อนข้างเยอะ อุปสรรคมันมีตลอดแหละนะคะมีอุปสรรคมากยิ่งกว่าช่วงวัยรุ่นอีกนะมีอุปสรรคแต่คุณก็สู้นะคุณสู้คุณฝ่าฟันเพราะความเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะแน่นอนว่าคุณก็จะสามารถที่จะเอาตัวรอดผ่านช่วงเรียนมหาวิทยาลัยหรือช่วงเริ่มต้นการทำงานมาได้นะคะ คืออุปสรรคเยอะแต่ก็เออเอาตัวรอดได้เพราะความเป็นนักสู้ไง นะทีนี้มาถึงช่วงวัยทำงานบ้างค่ะ ดวงการงานของคุณถือว่าดีมากโดยเฉพาะถ้าเป็นงานที่คุณชอบงานที่คุณรักนะคะแล้วผู้ใหญ่ก็ให้การส่งเสริมดีดีด้วยนะคะแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนอะไรเงี้ยก็ช่วยเหลือคุณดีเพราะคุณเองคุณก็เป็นคนมีน้ำใจกับเขานะคะคุณช่วยเขาเขาก็ช่วยคุณตอบแทนค่ะ มาดูงานที่ถูกโฉลกกับคนเกิดวันอังคารนะคะงานที่ถูกโฉลกก็คืองานที่ทำแล้วดีงานที่ทำแล้วรุ่งนะคะได้แก่งานต้องไม่จำเจนะคะงานสำหรับคนเกิดวันอังคารงานต้องไม่จำเจด้วยยิ่งถ้าเป็นงานที่ต้องเดินทางอยู่บ่อยๆนี่จะถูกโฉลกถูกใจคุณมากคุณจะทำได้ดีคือไม่ต้องอยู่กับที่นานๆนะคะนะเดินทางอยู่เรื่อยนะคะหรือจะเป็นงานที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้คนงานโรงพยาบาลนะคะงานกู้ภัยต่างๆงานประกันชีวิตพวกนี้หรืออาจจะเป็นงานด้านวิชาการก็ได้นะคะคนเกิดวันอังคารรับราชการก็รุ่งเช่นเดียวกันนะคะไปได้สวยไปได้ไกลเลยทีเดียวถ้าคุณไม่ออกไปซะก่อนนะคะคือบางทีด้วยความคุณคุณไม่ชอบอะไรที่มันจำเจไงงานรับราชการมันต้อง มันมันอาจจะจำเจไปนิดนึงสำหรับคุณแต่ว่าถ้าต้องทำจริงๆคุณก็ทำได้ดีและมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยเพราะว่าดวงคุณคือบางทีผู้หลักผู้ใหญ่เขารักเขาชอบเขาก็จะสนับสนุนเนาะมันก็จะไปได้สวย งานอะไรอีกงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศค่ะงานงานเกี่ยวกับต่างประเทศงานออนไลน์นะคะงานที่มันทันสมัยนะเกี่ยวกับความทันสมัยเทคโนโลยีต่างๆงานเกี่ยวกับขนส่งก็ได้นะคะพวกขนส่งต่างๆนี่ได้เพราะมันต้องเดินทางไปนู่นมานี่ด้วยคือถ้าคุณชอบคุณทำได้ดีทั้งนั้นเลยนะคนเกิดวันอังคาร แต่ว่าดวงคุณอย่างที่บอกว่าเปลี่ยนงานบ่อยนะอาจเพราะว่าคุณชอบการผจญภัยรักอิสระไม่ชอบความจำเจก็เลยเออทำไปได้แป๊บๆนะมีความมั่นคงดีนะแต่ว่าพอคุณรู้สึกว่าคุณเบื่อเออมันมันไม่สนุกแล้วอะคุณก็จะแบบว่าเออเปลี่ยนออกไปไปทำอย่างอื่นนะมันก็จะเลยแบบ <laughs> ก้ำกึ่งแทนที่จะไปได้จนสุดมันก็จะไม่สุดนะคะ ทีนี้ถ้าพูดถึงการงานในบั้นปลายล่ะก็มีความมั่นคงในระดับหนึ่งนะคะแต่ตัวคุณก็จะเหนื่อยหน่อยไม่ได้ด้วยชีวิตไม่ได้อยู่สบายๆเพราะว่าคุณเองคุณก็ไม่ชอบอยู่เฉยๆด้วยแหละคือดวงมันมีเรื่องต้องให้เหนื่อยบั้นปลายชีวิตคุณก็ยังคงต้องเออก็ต้องทำงานอยู่ดีนะคะเราก็ชอบด้วยแหละมันมันต้องมีอะไรทำนะคะแต่ไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่าถึงจะแบบว่าเออเป็นช่วงบั้นปลายถึงจะแก่แล้วอะไรเงี้ยแต่ความเป็นนักสู้ของคุณเนี่ยมันไม่ได้ลดน้อยลงเลยนะสามารถทำกิจการส่วนตัวได้ไหมทำได้นะคะทำได้ขอแค่คุณเอาจริงเอาจังอะเนาะแต่ว่าบางทีพอเป็นกิจการส่วนตัวนะพอทำไปสักพักคุณก็จะเบื่อหรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องพิจารณาดูมันอยู่ที่ตัวคุณเองด้วยเพราะความเป็นคนรักอิสระอิสระนะคนที่ชอบทำอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลามันก็เลยต้องเป็นไปในลักษณะนี้แหละนะคะ มาดูดวงการเงินบ้าง ปัญหาของคนเกิดวันอังคารคือเก็บเงินไม่อยู่ค่ะ เก็บไม่อยู่หาเก่งแต่ก็ใช้เก่งด้วยนะคะคุณใช้เงินตามเทรนด์น่ะเรื่องของเทคโนโลยีความทันสมัยเนี่ยจะดูดเงินในกระเป๋าคุณไปเยอะมากโทรศัพท์ใหม่คอมพิวเตอร์ใหม่เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกนะคะแล้วไหนจะเรื่องการเดินทางอีกเสียเงินไปกับเรื่องของการเดินทางเรื่องรถไปเยอะเหมือนกัน แต่ว่าจริงๆแล้วชีวิตคุณก็จะเดือดร้อนเป็นพักๆนะคะเพราะอะไรเพราะว่าดวงคุณนะมีคนคอยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลืออยู่นะก็จะทำให้ทุกอย่างผ่านไปได้ นะตามดวงไม่ถึงขั้นร่ำรวยเงินทองเนาะแต่อาจจะด้วยความเป็นคนที่เป็นนักต่อสู้เนาะก็จะทำให้ทุกอย่างมันมันผ่านไปได้สู้ไหวคือทางที่ดีนะถ้าจะให้แนะนำนะคะคนเกิดวันอังคารถ้ามีเงินให้ซื้อทรัพย์สินเก็บค่ะ มันจะได้เป็นการเสริมความมั่นคงในชีวิตของเรานะเวลามันมีเหตุที่จะต้องใช้เงินเหตุฉุกเฉินอะไรต่างๆนานามันจะได้ไม่ลำบากเพราะถ้าคุณเก็บเป็นเงินสดเก็บเป็นเงินในบัญชีธนาคารนะ อุ้ยเดี๋ยวจ่ายเดี๋ยวจ่ายหมดนะคะ เอาทีนี้มาดูเรื่องความรักกันบ้างนะคะคนเกิดวันอังคาร ได้คู่เป็นคนไกลนะคะคนไกลที่ว่าอาจจะเป็นต่างชาติต่างชาติต่างภาษาหรืออาจจะเป็นคนชาติเดียวกันแต่ว่าก็อยู่เป็นคนแบบทางไกลคือเป็นอยู่เป็นคนละภาคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางท่านอาจจะได้คู่ครองที่มีอายุห่างกันเยอะห้าปีสิบปีอย่างเงี้ยนะก็เป็นไปได้ค่ะได้คู่เป็นทหารตำรวจหรือคนในเครื่องแบบอะไรประมาณนี้ก็ได้ แต่ในพื้นดวงนะคะต้องบอกว่ามีเกณฑ์หย่าร้างด้วยนะคะนะอาจจะบางท่านเนาะบางท่านแต่งงานสองรอบท่านไหนที่ตอนนี้มีชีวิตคู่ที่ดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะคุณสามารถประคับประคองดูแลกันและกันให้ดีก็จะไม่มีปัญหาอยู่แล้วล่ะใจเย็นนะคะอย่าแบบว่าอารมณ์ร้อนหรือแรงใส่แฟนมากอย่าใช้อารมณ์ให้ลดความใจร้อนของคุณลง เวลาทะเลาะกันคุณต้องรู้จักที่จะยอมแพ้บ้างมันจะสามารถมันก็จะช่วยให้ความรักของเราแบบว่าเออไปต่อได้ดีนะคะก็ไม่ต้องหย่าร้างกันเนาะ คนโสดวันอังคารต้องเดินทางบ้างนะคะ <laughs> ถึงจะเจอคู่คุณจะเจอคู่แบบว่าเออจากการเดินทางนะคะไปเที่ยวที่ไกลๆประมาณนี้หรืออาจจะมีโอกาสจะเจอคู่ทางโซเชียลก็ได้นะคะในเอ่อในตามดวงเออคือทุกวันนี้เนาะถ้าเป็นสมัยก่อนก็เออต้องเดินทางไปไกลๆแต่ทุกวันนี้คุณอยู่บ้านคุณสามารถที่จะแบบว่าเออเล่นโซเชียลแล้วก็ไปเจอคนที่อยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยเออมันก็ได้นะคะเจอคู่แน่นอนนะคะเอ่ออาจจะท่องโลกไปตามลำพังไปเดินเที่ยวไกลๆหรือท่องโลกอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยได้เช่นเดียวกันนะมีโอกาสเจอแต่ไม่ใช่ว่าเออเราอยู่เฉยๆอยู่บ้านก็จะเจออันนี้ไม่ใช่นะคะ ทีนี้มาดูเรื่องสุขภาพกันบ้างคนเกิดวันอังคารต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุเป็นหลักค่ะ บางทีเรื่องก็จะมีเรื่องที่ทำให้เลือดตกยางออกอยู่บ่อยๆนะคะก็อาจจะอาจจะเล็กๆน้อยๆหรือจะหนักหนาสาหัสยังไงก็ก็แล้วแต่ดวงด้วยนะคะต้องใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะอย่าประมาทนะคะขอให้จำไว้เลยว่าเอ่อเหตุ เรื่องสุขภาพนะจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุเป็นหลักนะคะทีนี้แก้เคล็ดยังไงแก้เคล็ดเรื่องอุบัติเหตุก็ต้องด้วยการทำบุญทำทานบ่อยๆนะคะบริจาคโลหิตอีกอย่างก็หมั่นดูแลแบบปรับปรุงซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยนะคะเอ่อคือตรงไหนที่มันมีปัญหาก็ต้องไปรีบซ่อมซะให้เรียบร้อยนะคะเช็คอยู่บ่อยๆหรือบางทีเราอาจจะมีต้องมีการปรับเปลี่ยนย้ายข้าวของในบ้านบ่อยๆจัดระเบียบบ่อยๆก็จะช่วยแก้เคล็ดนะคะ ทำให้แบบเออเรื่องร้ายกลายเป็นดีได้อะต้องลองดูนะคนเกิดวันอังคาร เรียบร้อยนะคะดวงตลอดชีวิตของคนเกิดวันอังคารทุกท่านที่ได้ชมคลิปแล้วนะคะขอให้จัดการกับชีวิตด้วยความมั่นอกมั่นใจนะมั่นใจว่าเราจะมีชีวิตว่ามีชีวิตและอนาคตที่ดีรอคุณอยู่นะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ